การพอเพียงไม่ได้หมายความว่าคุณต้องมาเป็นชาวไร่ชาวนามาเป็นเกษตรกรอย่างเดียว แต่รู้ตุ๊กรู้สึกว่าการพอเพียงสามารถทำได้เมื่อเรารู้สึกพอใจและพอดีในการใช้ชีวิตของเรา สวัสดีค่ะ ตุ๊กชนกวนันท์ รักชีพค่ะ เป็นนางแบบนักแสดงแล้วก็พิธีกรค่ะ แล้วก็อีกบทบาทหนึ่งก็คือเกษตรกรค่ะ เป็นเกษตรกรมาได้ตั้งแต่ปี ห้าหก ห้าเจ็ด ปี ห้าแปดเนี่ยเป็นปีที่เราทำฟาร์มข้าวออร์แกนิกสำเร็จนะคะ แล้วก็เริ่มมีเหลือจากการกินเอง แบ่งปัน แจก จนกลายเป็นธุรกิจค่ะ ตุ๊กเชื่อว่าคนไทย มีในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นไอดอลอยู่แล้ว คือเป็นแบบอย่างอยู่แล้ว แล้วตุ๊กรู้สึกว่า ยิ่งเห็น ยิ่งทำ ยิ่งศึกษา เราก็ตระหนักว่าแบบทุกคำที่พระองค์ท่านพูดมันจริง แล้วจะบอกว่าถ้ายิ่งทำตาม จะยิ่งรู้ว่าเฮ้ย มันใช่อ่ะ มันไม่เชย มันจริงแท้แน่นอนตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าเกิดทำตามพระองค์ท่านคือรอดแน่ๆอะไรเงี้ย แล้วนอกจากทำตามแล้วนะคะ อย่างอื่นที่ตุ๊กเก็บเกี่ยวมาได้ก็คือ ความภาคเพียร ความพยายาม คืออยากจะบอกทุกคนในโลกว่า ไม่มีใครเหนื่อยกว่าพระองค์ท่านอีกแล้ว เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ตุ๊กเหนื่อย ตุ๊กจะรู้สึกว่ามันแค่เศษเสี้ยวอะแล้วเราจะรู้ว่าเราทำได้ทุกอุปสรรคตุ๊กต้องผ่านไปได้ แค่มันจะมีกลยุทธ์อะไร มีวิธีอะไร หรือใช้เวลามากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ คือเราทำเกษตรกรรมแบบฉลาดมากขึ้นมากกว่า เรามีนวัตกรรม เรามีเครื่องเกี่ยวข้าว เรามีเครื่องปักชำ ให้ทุกอย่างมันใช้เวลาลดลง ใช้แรงงานน้อยลง แต่ผลผลิตได้มากขึ้น และที่สำคัญคือพืชแต่ละอย่างมันให้รายได้เป็นรายปี รายเดือน แล้วก็รายวัน ถ้าเกษตรกรเข้าใจแบบนี้มันจะเหมือนกับคนทำเกษตรแบบชิคขึ้นอ่ะ คนทำเกษตรแบบเปรี้ยวขึ้น ทันสมัยขึ้น แล้วก็ฉลาดมากขึ้น ตุ๊กได้เรียนรู้ การเรียนรู้เนี่ยมันไม่ใช่แค่การทำนา หรือว่าได้ปลูกข้าว แล้วก็ได้ข้าว ตุ๊กเรียนรู้ที่จะได้ทำ ได้กระทำ ส่วนสำหรับเด็กๆเนี่ยก็เหมือนได้มีสนามเด็กเล่นอันใหญ่ ที่เขาสามารถที่จะออกแบบการเล่นได้แบบไม่ซ้ำเลยทุกๆวัน มันคือความสุข แต่ความสุขเนี้ยมัน มันเป็นความสุขที่มันมันเยียวยา ชีวิตอะค่ะ ชีวิตมันไม่ใช่แค่มีพิษเราก็ต้านพิษ มันแค่เราไปทำอะไรอย่างอื่นให้ชีวิตมันสมดุล และในระหว่างที่เราทำเราก็จะได้รู้ว่า อุ้ย มันต้องรอเนาะ เฮ้ย ขนาดเราแบบปลูกข้าวให้มันตรงกัน มันยังไม่ตรงเลยอะ แล้วเราจะบังคับอะไรได้ในโลก มันก็ได้รู้ว่า เออ อะไรในโลกนี้มันก็ไม่เที่ยงเนาะ อะไรมันก็ต้องรอ บางอย่างมันก็ต้องใช้ความพยายาม บางอย่างมันก็ต้องใช้เวลา แล้วก็เห็นความรัก ความเมตตา ความสามัคคี ในการร่วมมือร่วมใจที่จะทำฟาร์ม เพราะฉะนั้นก็เลยเหมือนเวลาใครที่คิดจะทำ ตุ๊กก็จะบอกทุกคนว่าทำได้แน่นอน แค่จะทำหรือเปล่า แล้วก็เริ่มทำหรือยัง จะบอกว่าคือแค่ใช้ใจทำแล้วก็แค่อยากทำมันทำได้จริงๆค่ะ